สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาสาธิตการทำ ข้าวผัดปลาสลิดสูตรหม่ำถนัดหิว นะครับ ส่วนผสมก็จะมี กระเทียมนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ ผักชีล้างสะอาด ต้นหอมล้างสะอาดนะครับ แล้วก็มีเนื้อปลาสลิดทอดนะฮะ ปลาสลิดทอดเมื่อเช้านะฮะแล้วก็เอามาแกะนะครับแล่เนื้อนะฮะ แลกเนื้อเอาก้างออกนะครับแล้วก็เอา แล้วก็เอาเอ่อ ไว้แต่เนื้อปลานะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นข้าวนะฮะข้าวเปล่านะครับข้าวเปล่าหุงสุกแช่เย็นนะฮะแช่ตู้เย็น นะครับส่วนผสมก็จะมีน้ำมัน ซอสหอยนางรมน้ำปลานะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ รสดี ขั้นตอนต่อไปนะครับ ล้างกระทะให้สะอาดนะครับล้างตะหลิวล้างกระทะให้สะอาด แล้วก็เปิดแก๊สนะครับแล้วก็ ใช้ ให้ กระทะมันแห้งนะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมนะครับ ส่วนอันดับต่อไปนะครับใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมันพืชนะครับไม่ต้องมากนะครับแล้วก็เจียวกระเทียม นะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เจียวกระเทียมให้สุกนะครับเจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับแล้วก็ใส่ ใส่ข้าวใส่ไข่แล้วก็ใส่ปลาสลิดนะครับ เวลาทำข้าวผัดปลาสลิดเนี่ยเวลาเจียวกระเทียมเนี่ยก็ ไม่ต้องใส่ปลาสลิดก่อนนะครับเพราะว่าปลาสลิดเนี่ยมันก็สุกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเจียวกระเทียมนะครับเจียวให้เหลือง แล้วก็จะใส่ข้าวลงไปนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อมาครับแล้วก็หลังจากเจียวกระเทียมเหลืองแล้วนะครับก็ใส่ข้าวลงไป นะครับแต่ข้อเสียคือ ลืมเปิดลืมเปิดไฟนะฮะนี่ครับ เบาไฟลงนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงเกินไป ข้าวเนี่ยควรใช้เป็นข้าวแช่เย็นเท่านั้นนะครับเพราะว่า ถ้าใช้ข้าวในหม้อได้ไหมได้ครับแต่ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ นี่ครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเวลาผัดข้าว สมควรใช้ได้แค่ข้าวแช่เย็นเท่านั้นครับ และเวลาผัดข้าวเสร็จแล้วก็จะใส่ไข่ลงไปแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปพร้อมกัน ต่อมานะครับแล้วก็ใส่ไข่นะครับแล้วก็ตอกลงไปในกระทะนะครับ นี่ครับ ใส่ไข่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆคน นะครับ แล้วก็ค่อยๆเคี่ย เพื่อให้ไข่เนี่ย มากระจายเข้าไปในข้าวนะครับ แต่ว่า ถ้าถ้าปล่อยให้ไข่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะน่ากินนะครับ นี่ครับแล้วก็คนนะฮะ แล้วก็ทิ้งให้ไข่เนี่ยเซตตัวก่อนนะครับ ถ้าหลังจากใส่ไข่ใส่ข้าวแล้ว ถ้าไข่เซตตัวแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่ปลาสลิดนะคะหอมต้นหอมนะฮะแล้วก็ผักชีลงไป นะครับ แล้วก็ปรุงรส ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่รสดีนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้ารสชาติยังไม่อร่อยก็ใส่ ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ครับ ต่อไปใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนชา นี่ครับ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสหอยนางรมครับ นี่ครับ ซอสหอยนางรมประมาณสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นตามชอบ นี่ครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ เอ่อใส่ต้นหอมนะครับ ต้นหอม ขั้นตอนสุดท้ายครับ ผัดข้าวเสร็จแล้วก็ ปิดถังแก๊สนะครับ แล้วก็ใส่ เสร็จแล้วนะครับผมกับเมนู ข้าวผัดปลาสลิดนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาโชว์เนื้อปลาสลิดนะครับ เนื้อปลาสลิดเนี่ยต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นพอดีคำอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นเมนู ข้าวผัดปลาสลิดนะครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับผม อันนี้ก็คือเมนูข้าวผัดปลาสลิดสูตรครัวหลังบ้านหม่อมถนัดหิว ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ